สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพบพอพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดน เป็นช่องที่หยิบยกเอาประเด็นกระแสต่างๆ ที่เกิดขึ้นในทางสังคมมาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยายตามสไตล์มาดามหน่อยนั่นน่ะนะคะ พี่น้องค่ะเช้าเช้าเวลากาแฟสังเกตดูค่ะพี่น้องค่ะช่วงนี้ประเทศสวีเดนจะอากาศจะเปลี่ยนแปลงตอนนี้จะติดลบแล้วคือคือเย็นมาก และที่สำคัญก็คือมันจะมืดเร็วแล้วก็สว่างช้าอย่างตอนนี้เป็นเวลาเดิมที่หมอแม่มานั่งพูดอยู่ทุกวันทุกวันก็ประมาณ เจ็ดแปดโมงเช้านี่แหละค่ะพี่น้อง แต่ยังมืดอยู่สังเกตข้างนอกมองไม่เห็นนี่คือยังมืดอยู่ แต่เป็นเวลาเดิมค่ะพี่น้องประเทศสวีเดนเป็นแบบนั้นนะคะอ่ะเป็นว่าติดตามกันค่ะพี่น้องค่ะเกาะติดสถานการณ์ เป็นว่าสุดทึ่งแล้วกันแวดวงหมอลำนะนะคะ ขอโทษขออภัยหมอแม่ไม่ค่อยสบาย ตาตูบตาบวมเปลี่ยนตัวยาค่ะพี่น้องค่ะ สุขภาพไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่ ก็อาจจะห่างหายไปบ้างนะคะพี่น้องค่ะ อันนี้คือเราให้พี่น้องฟังตาตุบตาบวมนี่ก็คือเป็นการเปลี่ยนตัวยาค่ะพี่น้อง สังเกตดูว่าหน้าตาบางทีบวมบางทีปูดบวมขึ้นมาในบางครั้งนะคะพี่น้องคะอันนี้ก็เล่าสู่ฟังหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมบางครั้งหน้าตาเป็นแบบนู้นแบบนี้ เราเปลี่ยนตัวยาแล้วก็ทดลองยาค่ะพี่น้องคะเปลี่ยนทุกเดือนว่าจะเป็นอะไรอย่างไร นี่ก็เพิ่งไปหาหมอมาเมื่อสองวันที่แล้วเนี่ยนะคะพี่น้องคะก็คือเปลี่ยนตัวยาแล้วก็ทดลองยาอยู่นะพี่น้องนะก็อ่ะเป็นว่าชีวิตเพิ่นให้มาเท่าไหร่ก็ว่าไปเนาะพี่น้องนะสุดทึ่งค่ะพี่น้องแวดวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ สุดทึ่งมาลัยบอสโจแล้วก็แฮชแท็กด้วยค่ะพี่น้องค่ะขาเผือกอย่างนั้นแล้วกันทำงานใหญ่เป็นตะย่านเปิดตัวแฟนสาวสองกรณีค่ะพี่น้องค่ะที่จะเอามาเล่าในคลิปนี้สั้นๆนะคะพี่น้องค่ะแล้วก็เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันเมื่อคืนเมื่อเช้าหมอแม่ตื่นขึ้นมาก็เห็นบอสโจมีการโพสต์ลงในสาธารณะในกรณีขอบคุณมาลัยจากพี่สาวไม่ว่าจะเป็นพี่สาวเดนมาร์กถ้าพี่สาวเดนมาร์กนี่ก็จะน่าจะเป็นพี่รองนั่นแหละค่ะแล้วก็พี่สาวจากหลายที่หลายทางก่อนนั้นนั้นก็จะมีซึ่งเราจะพูดอย่างนี้ค่ะพี่น้องในกรณีที่เป็นผู้นำผู้บริหารวงหมอลำวงใหญ่ขนาดนั้นแล้วก็หนึ่งละเพิ่นเป็นคนที่มีหน้าตาดีชื่อเสียงโด่งดังอยู่แล้วแล้วก็เพิ่นมีซิงเกิลเพลงเป็นของตัวเองซึ่งมันก็ต้องออกหน้าเวทีอย่างที่ว่าเนาะพี่น้องเนาะแล้วมันเป็นสไตล์เป็นเป็นการที่ถูกที่ถูกทางถูกเวลาของบอสโจนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแล้วเพื่อนมาออกร้องเพลงมีซิงเกิลของตัวเองนู่นนี่นั่นก็โด่งดังและแล้วมันก็จะมี เอฟ ซี ผู้ที่ติดตามแล้วให้กำลังใจซึ่งถ้าจะเปรียบเทียบว่ากับการที่มันก็มีไม่มากในส่วนของคนที่เป็นผู้นำทีมงานผู้บริหารวงที่ออกมาหน้าเวทีแล้วได้รับความนิยมชมชอบโดยไม่ว่าจะเป็นการที่ออกมาหน้าเวทีออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นมาลัยออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นมาลัยหน้าเวทีไม่ว่าจะเป็นทงเป็นทิปไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ต่างประเทศโน่นนี่นั่นให้ความนิยมชมชอบซึ่งให้มาลัยก็ถือว่าสุดทึ่งเราจะมองในส่วนของเป็นผู้บริหารวงเป็นบอสเป็น ผู้นำทีมงานล่ะค่ะพี่น้องคะแต่เพิ่นมีซิงเกิลแล้วก็ เอฟ ซี ให้ความนิยมชมชอบแล้วก็ให้มาลัยล้นคอทุกครั้งอย่างที่เราเห็นกันซึ่งก็จะมีไม่มากในผู้บริหารอันนี้เราพูดถึงผู้บริหารวงเป็นผู้นำวงที่ได้มาลัยเยอะขนาดนี้นี่ก็ถือว่าบอสโจนี่ก็ไม่เบาเหมือนกันนะคะพี่น้องคะเป็นผู้บริหารที่สุดทึ่งในส่วนของมาลัยอย่างนั้นแล้วกันก็ยินดีชื่นชม พี่น้องประชาชนคนที่เป็น เอฟ ซี ประจำคนที่ให้เงินให้ทองอะไรคนที่เป็น เอฟ ซี ติดตามก็ถือว่าโอเคเยอะอยู่เยอะแยะมากมายจนล้นไม่ว่าจะออกไปเปิดงานที่ไหนหรือไม่ก็จะมีการกลุ่มปิดอะไรก็รับความนิยมอันนั้นเข้าใจกับพี่น้องค่ะแต่อันนึงที่สุดทึ่งที่ไม่น้อยหน้าใครเหมือนกันอย่างที่เรารู้กันก็คือมาลัยที่คล้องคอก่อนหน้านั้นก็มาลัยเป็นล้านก็มีแล้วก็เป็นแสนซึ่งไม่ใช่พระเอกไงครับพี่น้องค่ะไม่ใช่พระเอกโอเคพระเอกมันก็มีมาลัยแสนมาลัยล้านก็ก็จะมีบ้างนะคะแต่คราวนี้ก็คือนี่เป็นผู้บริหารผู้นำทีมงานซึ่งเป็นซิงเกิลของตัวเองแล้วก็พี่น้องประชาชนให้แล้วที่สำคัญ เอฟ ซี ที่ติดตลอดการให้มาลัยทุ่มแม่บุญทุ่มบุญยกอะไรว่าไปนะคะพี่น้องคะก็สุดทึ่งเหมือนกันว่ากับการที่ครองใจ เอฟ ซี มาตลอดแบบนี้ก็ถือว่ายินดีชื่นชมด้วยอันกรณีของบอสโจนะคะ อันนี้คือพูดถึงล่าสุดนะเพราะก่อนหน้านั้นก็มีอยู่แล้วล่ะค่ะพี่น้องคะอันมาลัยเนี่ยนะเราก็เห็นเนาะแล้วคราวนี้ค่ะพี่น้องคะขาเผือกทำงานอย่างที่ว่าเช้ามาตะกี้ก็ไปดูช่องของเพจของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นแหละค่ะพี่น้องคะจอบเบิงใหญ่เป็นตะย่านควงสาวแล้วก็เพิ่นพาเข้าห้องน้ำแล้วก็ตั้งกล้องรอนะพี่น้องเนาะตั้งกล้องรอว่าเอ๊ะสาวคนนั้นที่จูงมือกัน จับแขนกันจูงมือกันนุ้งกันนิ้งกันเข้าห้องน้ำแล้วก็จอบเบิงถ่าออกมาจากห้องน้ำรอออกมาจากห้องน้ำนั่นแหละค่ะพี่น้องคะก็สุดท้ายก็คือเอานิดนึงว่าเดี๋ยวคงจะมีการสัมภาษณ์จริงๆเพราะว่าก็สู่ถือว่าเป็นการเซอร์ไพรส์เพราะว่าไม่มีใครรู้มาก่อนว่ายายเป็นตยานอะไรยังไงเพราะว่าเขาเพิ่งเอามาเปิดตัวว่างั้นเถอะแล้วก็มีคนแอบเห็นแล้วก็มีการตั้งกล้องอย่างที่ว่าแล้วบอสโจก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการสัมภาษณ์ exclusive อีกทีหนึ่งก็ประมาณเราก็รอดูนะคะพี่น้องค่ะสาวจากไหนสาวจากชัยภูมิค่ะพี่น้องค่ะซึ่ง มีคนสัมภาษณ์มีอาจารย์สัมภาษณ์คร่าวๆสั้นๆแกบอกว่าคบกันมาแล้วก็ถือว่าคบกันมาเป็นสี่ปีแล้วค่ะพี่น้องค่ะเพิ่งเอามาเปิดตัววันนี้แล้วสาวก็สวยด้วยค่ะพี่น้องค่ะสาวสวยหุ่นดีครบทุกอย่างผมยาวโอ้ถ้าเป็นหมอแม่นี่หมอแม่ก็ให้คะแนนเต็มแปดเต็มเก้าในกรณีสาวสวยนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะก็เป็นคนสวยเหมือนกันแล้วก็มีบอสโจหรือไม่ก็มีอาจารย์อ่ามีการเซลล์ไปอยู่ว่าถ้ารักกันจริงอะไรยังไงเป็นคู่ชีวิตกันจริงก็ คงจะต้องไม่ว่าจะเป็นนักร้องหมอลำหรือจะเป็นหางโค้งหางเครื่อง น้องเขาก็ตอบว่าเอาจังสันเลยบอกนะนะคะพี่น้องค่ะนั่นก็คือเป็นสิ่งที่เห็นแล้วก็ถือว่าเป็นสุดเซอร์ไพรส์นะพี่น้องเนาะเพราะว่าอะไรคะเพราะเนาะใหญ่เป็นตาย่านก็ถือว่าเป็นถือว่าเป็นคนพิการนั่นแหละเป็นคนร่างเล็กเนาะพี่น้องเนาะที่ไม่ครบสามสิบสองเหมือนพวกเรา แต่คราวนี้คือพอเขาอ่าก่อนหน้านั้นเขาก็มีเรื่องราวมีข่าวอยู่นะคะพี่น้องคะว่าโอเค พอมาทำงานได้เงินนู่นนี่นั่น ก็ไปเปย์สาวนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายอะไร จนหมดตัวก็ว่าได้เปย์สาวแต่คิดว่าคงไม่ใช่คนนี้หรอกเพราะว่าคนนี้เห็นบอกว่าคบกันมาตอนนี้สี่ปีแล้ว เราก็รอดูสาวคนนั้นจะเป็นตามข่าวหรือไม่เป็นตามข่าวเราก็ไม่รู้นะคะพี่น้องคะเพราะว่าเพิ่งเปิดตัวเราก็เพิ่งเห็น แต่คิดว่าบอสโจคงจะมีการสัมภาษณ์ออกสื่อให้เรารู้ detail มากกว่านั้นอยู่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราก็สุดสุดเซอร์ไพรส์เพราะว่าทุกคนก็อยากเห็นขาเผือกอย่างหมอแม่ก็เหมือนกันนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเอ๊ะเขารักจริงหรือเปล่า รักจริงหวังแต่งรักจริงที่คู่ชีวิตแต่จริง ๆ แล้วน้องก็บอกว่าเขารักอ่าใหญ่เป็นตาย่านเพิ่นฮักเพิ่นวาสินะพี่น้องนะ ที่มาด้วยฮักไม่เอ่อคือคือมีคนแซวบอกว่าจะมีการมาหลอกมาต้มกันไหมหรืออะไรยังไง แต่แกก็บอกว่าก็ไม่ได้หลอกได้ต้มหรอกเพราะเราคบคบกันมาสี่ปีแล้ว แล้วที่สำคัญก็คือเรารักเขาจริง แก สาวคนนี้ก็บอกว่าหนูรักเขาจริงประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะก็เราดูจะมีการผูกขมผูกแขนมีการแซวกันนั่นแหละว่าอ่าโอเค ถ้ารักจริงอะไรยังไง ก็ต้องมีการพูดการสัมภาษณ์กันอีกนั่นแหละค่ะทั้งสองคน อย่างบอสโจเองก็ต้องถามดูว่าความแน่นอนมั่นใจ ซึ่งกันและกันจะเป็นคู่ชีวิตจะรักกันมานานแค่ไหนอะไรอย่างไรบอสโจน่าจะมี sense ในการที่ดูแล้วว่าจะเป็นอะไรยังไงประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะนั่นก็คือเป็นสุดเซอร์ไพรส์ขาเผือกอย่างหมอมแม่นี่ก็ติดตามค่ะพี่น้องคะก็อยากรู้อยากรู้อยากเห็นว่าในส่วนของบอสโจจะมีการสัมภาษณ์ exclusive อะไรอย่างไรเราก็รอดู ซึ่งเป็นผู้ที่เราก็ติดตามคนหนึ่งเป็น เอฟ ซี ติดตามคนหนึ่งให้กำลังใจน้องๆ ทุกคนอย่างที่ว่าแต่ใหญ่เป็นตาย่านนี่ก็เป็นชีวิตที่น่าติดตามอยู่นั่นแหละค่ะพี่น้องขาเห็นคบกันมาสี่ปีแล้วก็เพิ่งเจอกันเพิ่งเปิดตัวประมาณนั้นนะก็รอดูค่ะพี่น้องว่าจะเป็นอะไรอย่างไรก็ลุ้นๆก็ให้กำลังใจ <coughs> ถ้าเป็นคู่ชีวิตกันดีเราก็ให้กำลังใจเราก็สนับสนุนเนาะพี่น้องเนาะแต่ถ้าพูดถึงว่าถ้ามีอะไรอย่างไรก็เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์แต่จริงๆแล้วสี่ปีก็น่าจะพิสูจน์ได้แล้วล่ะเขาถึงออกงานออกหน้าออกตาประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะก็รอดูเป็นคนในสายตาเราก็ค้าเผื่อก็ทำงานปกตินั่นนะคะ ขอบคุณทุกเสียงทุกสายกับพี่น้องค่ะก็รอว่าอ่าคลิปต่อไปถ้าบอสโจมีเวลาว่างก็คงจะมีการสัมภาษณ์แบบ X very very exclusive อย่างที่ว่ารอดูว่าจะเป็นอะไรเป็นเขาเป็นใครอะไรยังไงที่แน่ๆก็คือเกริ่นแรกๆก็เขาเป็นสาวสวยหุ่นดีสวยมากเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็เป็นสาวชัยภูมิคบกันมาแล้วสี่ปี เท่านี้ประมาณนี้นะคะ รอรายละเอียด detail ต่างๆจากบอสโจอีกทีหนึ่งก็คงจะได้รับคำตอบจากบอสโจ มากขึ้นละเอียดมากขึ้นเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีด้วยนะคะพี่น้องคะยังเป็นตาย่านก็เราก็เป็น เอฟ ซี ตลอดกาลอยู่แล้ว ขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ